ฮัลโหลสวัสดีนะคะ มาวันนี้นิชามานำเสนอเครื่องนะคะ เครื่องไม้สักนะคะ ไม้สักทองเก่า มันจะอยู่ที่หน้า4นะคะ ชุดนี้จะอยู่ที่หน้า4ความหนาก็คือ นี่นะคะ เกือบ4เซนนะคะ เกือบ4เซน หน้าสีทั้งหมดเลยนะคะ นิชาขายอยู่ที่ศอกละ80นะคะ80มาจัดกันได้เลยนะคะ มีตั้งแต่ความยาว5ศอก6ศอก7ศอก8ศอกจนถึง9ศอกกันเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ยาวๆกันเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ สวยๆยาวๆ ไม่มีคดนะคะ ไม้เรานะคะ ตรงๆกันเลยนะคะ ตรงๆกันเลย
ป้าเลยไม้ยอ
นี่ น้องๆเรานะคะ ขยันขันแข็งเห็นไหมนี่ สาวๆสวยๆของเราเนี่ย นี่นะคะ นี่ สวยๆกันเลยสำหรับ
ป้า
สักทองนะครับ ครับ สวยๆกันเลย
มอเตอร์หมดแรงจริงๆไปดูดิ
ครับ
ไปดูดิ
โอเคเห็นไหมครับ สวยๆเลยนะคะ
มอเตอร์ ผูกนวมไปตรงนั้นน่ะ ต้องลองไปดู
โอเคโอเคเดี๋ยวปานี่ทำงานแป๊บนะครับ โอเคนะครับ
ลองไปดูดิ
ครับ เดี๋ยวปานี่ไปนะครับ
ลองไปดู
เดี๋ยวปานี่ขอขายของแป๊บนึงนะครับ ต่อมาก็จะเป็นฝาไม้แดงนะคะ อันนี้ฝาไม้แดงมะค่า
นะ
นะคะ เห็นไหมสวยๆเลยนะคะ
คอยดูมา
ไม้แดงของเราคือ รีดพร้อมใช้งาน จะอยู่ที่หน้า6หน้า7หน้า8หน้า9กันเลยนะคะ
ลงไปทำงานเจอไป
นี่ความหนาที่จากรีดเสร็จแล้วก็อยู่ที่ประมาณ นี้เลยนะคะ
ใครนั่งอยู่
เซนครึ่งกันเลยนะคะสำหรับความหนานะคะ
เร็ว
จะเป็นไม้แดง ไม้เต็งนิดหน่อยนะคะ ไม้เต็งจะอยู่ที่หน้า12เลยใหญ่ๆเลยนะคะชุดนี้นะคะ แต่ไม้เต็ง น่าจะมีประมาณอยู่แค่ประมาณสักครึ่งยกนะคะ ไม่เยอะ นอกนั้นจะเป็นมะค่า นะคะ แล้วก็แดงนะคะ มะค่าแล้วก็แดง ชุดนี้จะมีตั้งแต่หน้า6หน้า7หน้า8หน้า9ถึงหน้า12กันเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้ไม้แดงสวยๆเลยเห็นไหมคะ รีดบางใบพร้อมใช้งาน นะคะ รีดล่องวีนะคะ ชุดนี้เป็นล่องวีนะคะ บางใบล่องวี นะคะ บางใบล่องวี ต่อมาก็จะเป็นเดี๋ยวนิชาพาไปดู ฝาสักกันนะคะ นี่นะคะ นี่ อันนี้คือไม้แดงเรานะคะ รีดใช้งานสวยๆกันเลยนะคะ ต่อมาก็จะเป็น ฝาสักทองเก่านะคะ รีดพร้อมใช้งานเหมือนกันนะคะชุดนี้นะคะ สวยๆกันเลยนะคะ นี่เรามาดูลวดลายใกล้ๆนะคะ ลายสักทองเป็นลายที่สวยมากๆนะคะสำหรับลายสักนี่จริงๆแล้ว เป็นไม้ที่ ไม่รู้นะคะแล้วแต่คนชอบสำหรับนิชาจะชอบมากคือลายสักเนี่ยนะคะจะสวย สวยกว่าไม้ลายอื่นๆนะคะลวดลายของเขาจะสวยมาก ฝาชุดนี้เป็นไม้เก่า ที่นิชานำมารีด บางใบล่องวี พร้อมใช้งานนะคะชุดนี้จะอยู่ที่ยกละ10,000พร้อมส่งนะคะ มีตั้งแต่หน้า6หน้า7หน้า8นะคะ อันนี้นะคะนี่นะคะนิชารีดบางใบพร้อมใช้งานนะคะ บางใบล่องวีนะคะ สวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณสัก น่าจะอยู่ประมาณสัก10 ยกนะคะชุดนี้นะ จะอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนอันนี้ลูกค้าเขาซื้อไปแล้วนะคะชุดนี้ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ต้องการ ฝาสักรีดนะคะ นิชามีเยอะค่ะนิชารีดอยู่ประมาณ 60-70 ยกนะคะตอนนี้นะคะ ที่รีดกำลังรีดอยู่นะคะแต่ว่าตอนนี้ชุดนี้คือรีดพร้อมส่งแล้วนะคะท่านใดต้องการใช้งานคือได้เลยนะคะ ยกละ10,000พร้อมส่งนะคะ ถ้าอยู่ใกล้ นะคะ อยู่ใกล้ๆแบบไม่ไกลมาก นิชาก็ลดให้ได้นะคะสำหรับราคานะคะราคาลดกันได้นะคะ ขอแค่ลูกค้าทักมานะคะ ต่อมาก็จะเป็น ไม้ยางนะคะฝาไม้ยางนะ ฝาไม้ยางท่านใดที่ ต้องการไหมไม้ยางเนาะ ฝาไม้ยางนี่เลยนะคะฝาไม้ยางนะคะยาวๆไปนู่นเลยนะคะ นี่นะคะ ฝาไม้ยาง นู่นเลยนะคะ ยาวไปนู่นเลยนะคะ กองนี้ตรงนี้จะอยู่ที่ประมาณ2 ยก 2 ยก 2.3 นะคะ มีตั้งแต่หน้า6หน้า7หน้า8เลยนะคะนี่นะคะ2 ยกกว่า แต่นิชาจะขาย ชุดสั้นไปด้วยนะคะ นี่นะคะ อันนี้ยาว1 ศอก2 ศอกอะไรประมาณเนี้ยนะคะ เนี่ยนะคะ1 ศอก2 ศอก3 ศอกนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นหน้า7หน้า6นะคะ
ว่างไหมครับ
นะคะ
เดี๋ยวหนูว่าจะใช้แปด
หน้า6นะคะ ทั้งหมดตรงนี้นิชาจะเหมาไปเลย เหมาถูกๆไปเลยสำหรับไม้ยางฝาไม้ยางชุดนี้นะคะ ยาวๆตรงนู้นนะคะ แต่ว่าชุดนี้จะสั้นนะคะ มีสั้นอยู่3ตรงนะคะ เหมากันไปเลย 6,000 นะคะชุดนี้อ่ะ เอาไปถูกๆเลย 6,000 ท่านใดต้องการก็ทักนิชามาได้นะคะ 0640071199 นะคะสำหรับฝาไม้ยางนะคะ 6,000 นะคะ เหมาเลยนะคะ 1 2 3 4 ตรงนะคะ นิชาเหมาไปเลย 6,000 นะคะ ราคานี้ไม่รวมส่งนะคะ ลูกค้านะคะ ท่านใดต้องการก็จัดได้นะคะ อันนี้จะเป็น เครื่องสักนะคะ ที่นิชาบอกไปแล้วเนาะ ศอกละ80นะคะ มีอยู่หลายศอกนะคะ เยอะอยู่นะคะ นี่นะคะ ต้องการชุดไหนก็ทักมาได้นะคะ